ทุกคนผมไม่น่าเชื่อเลยว่านี่เป็นการ ซ่อมถนนฝีมือของวิศวกร มันจริงเหรอครับ นี่คือฝีมือการ ซ่อมถนน ของวิศวกรจริงๆเหรอ เออ ถ้าถ้ามันเป็นจริงๆนะผมก็คงจะแบบ เขาน่าจะ จบสูง นะครับเขาเลย ทำออกมาแบบนี้ นะครับทุกคนนี่เป็นถนนที่สปป.ลาว ไม่น่าเชื่อเลยว่า มันจะ เป็นแบบนี้จริงๆเรื่องราวจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้กัน สวัสดีครับทุกคนพวกผม Narong Channel คลิปนี้ เรามา พูดถึง ถนน ที่สปป.ลาวกันดีกว่านะครับ แน่นอนครับหลายๆพื้นที่ของสปป.ลาวเนี่ย ถนนตามชนบทตามพื้นที่ หรือว่าตามหมู่บ้านของสปป.ลาวบางพื้นที่ก็ยังไม่พัฒนานะครับ ยังไม่พัฒนาถนนหนทางเนี่ยก็ยังเป็นถ้าพูดถึงถนน บางเส้นทางของสปป.ลาวเนาะ บางพื้นที่ก็ ทำได้ดีนะครับบางพื้นที่ก็ ยังไม่พัฒนาถนนเนี่ยยังเป็นถนนยุค เก้าสิบ ยุค แปดสิบ ยุค เก้าสิบ ของไทยเมื่อก่อนเลยนะครับถนนถนนหินแห่แบบ ถ้าใครขับรถตามรถยนต์ นะครับก็จะรู้เลยว่าถนนยุค เก้าสิบ มันเป็นยังไงนะครับใครที่ ขับตามหลังรถใหญ่นะครับไม่ต้องห่วงไม่เห็นถนนเลย นะถึงขั้นขับแล้วเข้าป่าได้ <laughs> นั่นแหละครับทุกคน ผมจะให้ทุกคนเนี่ยมาดูถนน นี่ครับ ถนนตรงอันเนี้ยมันเป็นถนนแบบ อ่า น่าจะเป็นถนนสายหลักนะครับเพราะว่ามีรถบัสรถทัวร์รถเมล์นะครับ ขับมารับผู้โดยสารด้วยนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยนะ มันเป็นถนน คือแบบ เอายางเอายางมะตอยอะ มาลาดเลยนะครับ <laughs> เอายางมะตอยมาลาดแบบเนี้ย นะ มาลาดแบบเนี้ยผมก็งงเหมือนกันว่านี่คือฝีมือของวิศวกรจริงๆหรอ เออ ดูดีๆนะ พอมันเสร็จปุ๊บขับมาเนี่ย ลื่นนะครับทุกคน มันลื่นนะครับ มันเป็นยางมะตอยทั้งนั้นเลยอะ ผมว่าถ้าทำแบบนี้นะ ก็ ไม่ต้องทำดีกว่านะครับ มันอันตรายมาก นะ บาง บางคนขับรถมาขับมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยก็ลื่น นะครับ เบรกทีนี่ลื่นแบบแถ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 ออก โห อันตรายมากนะครับทุกคน ผมว่าถ้า ถ้าลาดยางแบบนี้นะ ไม่ต้องทำดีกว่า มันอันตราย มันขับเร็วก็ไม่ได้ นะครับ ผมว่าเข็นเอาดีกว่า มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็โคตรอันตราย รถเมล์รถทัวร์ก็อันตราย ผมดู ผมดูถนนตรงนี้นะ มันน่าจะเป็นเส้นหลักนะครับทุกคน ผมเข้าใจอยู่แต่ว่าบางพื้นที่มันก็พัฒนานะครับ บางพื้นที่เนี่ยถนนมันก็ มันก็ถนนดีเลย นะครับ บางพื้นที่ก็ยังไม่พัฒนาก็ยังเป็นหลุมๆบ่อๆแบบ ยังกับ ผิวดาวอังคาร นะครับ มันก็เลยแบบ เออ มันก็เลยเปรียบเทียบถนนแต่ละถนนของสปป.ลาวเนี่ยทำไมมันทำไม่เหมือนกัน หรือว่าวิศวะ <laughs> มัน มันคนละคน มันเลยออกแบบมาแบบนี้ ลาดยางไปเลย นะ ลาดยางไปเลย ทำไมไม่แบบ อ่า แทนที่จะลาด ลาดยางแบบทีละเลน ทีละเลนเหมือนที่ไทยเขาทำนะครับ เอาเลนนี้ก่อน เลนนี้ก็ขับไปมาแบบสบาย นี่เล่นเอาแบบ เต็มถนนเลย มันก็ลาดไปแบบนั้นเลยนะ ยางมะตอย มันลื่นนะครับทุกคน มันลื่นมากๆ โอ้โห นึกสภาพ รถคันสีขาว โอ้โห ยางมะตอยนี่ดีดใส่รถ เยอะมากๆเลย ถ้าเป็น อ่า รถคันสีขาว งงเหมือนกันนะ งงมากๆ ยังไงก็งงจริงๆ คือ มันเป็นฝีมือของวิศวะจริงๆหรอ ผมก็ยังไม่เชื่อนะครับว่ามันเป็นฝีมือของวิศวะ นะ เพิ่งเคยเห็นจริงๆ เขา เขาซ่อมถนนกันแบบนี้ งงมากๆ โอ้โห บางครั้งเราก็ อะไรที่เราไม่เคยเห็น เราก็จะได้เห็นนะ ถ้าสร้างถนนแบบนี้นะครับ อย่าสร้างดีกว่า เสียดายงบประมาณ นะครับ เอา เอาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับ ถ้าทำแบบนี้ก็สงสารชาวบ้าน หนำซ้ำเนี่ย โอ้โห มี มีโอกาสที่จะตกเหวเลยนะ สร้างถนนแบบนี้ ลาดยางมะตอยอย่างเดียวแบบนี้ ลาดปูนดีกว่า เอาเป็นปูนดีกว่า ไม่ต้องใช้ยางมะตอยหรอกนะครับทุกคน บางพื้นที่ก็ อ่า ลาดปูนนะครับ ลาดปูนนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ บางพื้นที่ก็ลาดปูนแบบนี้นะ เออ ในสปป.ลาวนะครับ แต่บางพื้นที่ก็ ยังไม่ทำ ยังไม่พัฒนา บางพื้นที่ก็อย่างที่เห็น เป็นยางมะตอยแบบนี้แหละ ล้วนๆเลย นะ เฮ้อทุกคน อะไรจะขนาดนี้สุดยอดจริงๆถือว่า เป็นถนนที่ บังคับให้ คนขับเนี่ย ห้ามขับเร็ว ถือว่าสุดยอดนะแต่ว่าไทยอย่าเอามาใช้นะครับ อย่าเอามาใช้เลยนะครับสงสารคนลาวนะโอเคครับทุกคนครับเป็นไงบ้างนะทุกคนได้เห็นถนนแต่ละเส้นแต่ละ ทางของสปป.ลาวแล้ว รู้แล้วใช่ไหมว่า การศึกษาเนี่ยมันสำคัญมากแค่ไหน ทุกคน ถนนแต่ละเส้นทางเนี่ย มันมีการปรับปรุง ไม่เหมือนกันจริงๆเนาะ มันไม่เหมือนกันจริงๆแต่ที่เห็นเนี่ยคือมันเป็นยางมะตอยเนี่ยมัน มันเป็นถนนเส้นหลักหรือเปล่านะครับทำไมมันมีรถบัสรถทัวร์ด้วยซึ่งมันอันตรายมากๆไม่น่าเลยทุกคน <laughs> ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงนะครับ คอมเมนต์กันได้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามา ฟังคำแนะนำความคิดเห็นของชาวโซเชียลกันดู เขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง นะครับทุกคน มาฟังความคิดเห็น ของคนแรกนะ คนแรกบอกว่า ดูแล้ว สงสารคนลาวมากๆถนนคุณภาพต่ำแบบนี้คงใช้ได้ไม่ถึงหกเดือนผมว่าถนนแบบเนี้ยไม่ถึงสามเดือนหรอก นะซึ่งมันบางด้วยนะครับมันไม่ได้หนาอะไรเลยนะครับมันบางด้วย ต่อมานะครับ ความคิดเห็นต่อมาเนี่ยเขาบอกว่า ทำถนนแบบเนี้ยไทยยกเลิกมานานแล้ว มันไม่ทน เรียกลาดยางทุกวันแบบนี้ใช้แบบผสมแล้วอัดทนกว่าเยอะถูกต้องครับ ต่อมาครับ ความคิดต่อมานะครับบอกว่าจะให้ซ่อมหรือลาดยางยังไง ก็ตามเถอะครับแต่ถ้าไม่มีการควบคุมน้ำหนักรถบรรทุกถนนก็พังอยู่ดี ผมเคยไปเที่ยวที่ลาวเจอรถบรรทุกวิ่งมาแต่ละคันยางแทบระเบิดมันบรรทุกหนักมากๆอันนี้มันก็จริงนะครับมันก็จริงเห็นไหมไทยเราเนี่ย ทำถนนก็ก็อย่างดีเลยนะบางเลนอย่างดีเลยเจอรถบรรทุกหนักไปก็เละเหมือนกันนะครับทุกคนแล้ว ดู ดูลาดยางแบบเนี้ยมันจะรับน้ำหนักได้ยังไงอะครับทุกคน มันจะรับน้ำหนักได้ยังไง หรือว่า เอางบเฉยๆนะ ต่อมานะครับความคิดเห็นต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีความรู้ไม่ศึกษาอะไรบ้างเลยนึกจะทำก็ทำแบบไม่มีความรู้ เขาคงมีความรู้แหละครับ ไม่งั้นคงไม่ถึงมือวิศวะหรอกครับ ต่อมาครับความคิดเห็นต่อมา เขาบอกว่า ถนนมะตอยประเทศไทยไม่ได้คุณภาพเพราะทำเสร็จไวเกินระยะทาง สองสามร้อย เมตร ผมไปไล่กลับมาลาดยางเสร็จแล้วสงสัยต้องให้ช่างไทยไปศึกษาดูงานที่ประเทศลาวซะแล้ว ถูกต้อง ไปศึกษาที่ดีนะครับ ต่อมาครับ ความเห็นนี้ก็บอกว่า ทำถนนยังไม่ทันเสร็จเลย ถนนยังไม่ทันแห้ง ทำไมไม่ปิดเส้นทาง รอให้เรียบร้อยก่อนค่อยเปิดใช้ ไม่ใช่คนที่ทำก็ทำไป รถที่วิ่งก็วิ่งไป เป็นแบบนั้นได้ยังไง ที่ไทยเนี่ยจะทำทีละเลน ละเลน อีก อีกเลนก็จะให้รถเนี่ยสวนทางไปมาได้นะครับ แต่ที่ลาวเนี่ย ไม่มีการปิด ไม่มีการปิดเลนนะครับ ดูลักษณะแล้วนะ ต่อมานะครับ ความเห็นต่อมาเนี่ยบอกว่า อันนี้ เอายางมะตอยลาดลงเฉยๆ ไม่มีผสมหินเลย ลาวคงไม่มีรถ รถปูนวิศวกรรมแบบลาวๆ คนไทยถึงมีสุภาษิตที่ใช้กันมายาวนาน คือทำแบบลาวๆ ก็ทำแบบลาวๆนั่นแหละครับ เสียดายเงินเนาะ ชมเชยชมเชยจริงๆทุกคน โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยว่านี่คือฝีมือของวิศวะจริงๆ ความคิดต่อมานะครับ บอกว่าทำแบบนี้ไม่เกินหนึ่งเดือนหรอก ซ่อมอีกแน่นอน ถูกต้องครับ ไม่เกินหนึ่งเดือนหรอก ใครที่ว่าหกเดือนนะนั่นคือนานเกินไปละ เอาหนึ่งเดือนพอนะครับทุกคน ความคิดเห็นต่อมานะครับ บอกว่าประเทศไทยไม่เคยมีแบบนี้ ประเทศไทยเขาจะอัดให้แน่น แล้วค่อยลงยางมะตอยผสม ไม่ใช่ยางมะตอยล้วนๆแบบลาว เขาเรียก ลาดยางไม่ แลดยางไม่ใช่ลาดยาง ทุกคน โอ้ ยอมใจจริงๆนะ ยอมใจยอมใจ พระเจ้าจอร์จมันยอดจริงๆ นี่แหละครับ คุณภาพของชีวิตประชาชนลาว ที่เขาบอกว่า ทำแบบลาวๆของจริง ทุกคน ยังไงบ้างทุกคนได้เห็นถนนแล้ว รู้สึกยังไงบ้าง ท้อเนาะ ท้อกับ การอยู่แบบนี้ของคนลาว แต่เขาก็อยู่ได้นะครับ เขาก็อยู่ได้แหละ นะครับ สงสาร ยังไงก็รู้สึกสงสารอะ สงสารคนลาว ถ้าลาดยางแบบเนี้ยไม่ต้องลาดดีกว่า ขับแบบ ถนนดินแบบนั้นอะ ยังปลอดภัยกว่าเลย นะ ถ้าแบบเนี้ยคือล้มอะ ขับมาเร็วไม่ได้ ล้มแน่นอนทุกคน โอเคทุกคน เป็นยังไงบ้างทุกคน หลังจากที่ได้ อ่า เห็นถนนลาวในการซ่อมแซมแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับทุกคน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องผม Narong Channel ด้วยนะครับ อย่าลืมนะ การศึกษาสำคัญที่สุด ถนน ลาดยางของจริง นี่แหละคือสปปลาว ที่ทุกคนบอกว่าพัฒนาแล้ว สมเสยสมเสย สวัสดีครับ และนี่แหละคือนวัตกรรมล้ำที่สุดในโลก ไม่มีใครพัฒนาได้นอกจากสปปลาว ถนนที่ล้ำที่สุด หนึ่งเดียว